วันนี้มาถล่มฝูงปลาเทโพกันครับ ชันเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยก็เป็นกระชังของคนรู้จักนะฮะ ปกติเขาไม่ใช่ให้ใครขึ้นกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองท้ายกระชังกันครับวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ UL นะฮะคันเซนคอยครับ แพนฟิชซีรีส์นะครับ weight 26ครับยาว7ฟุตคันตัวใหม่นะครับที่บริษัทนำเข้ามานะฮะ ultralight นะครับตกในแม่น้ำน่านนะฮะรอกก็จะเป็นแวนควิดนะครับเบอร์1000 PGS ครับขนาดสาย 0.8 วันนี้ใส่ 0.8 มานะครับบางวันใส่ 0.6 ปีเลาะท้ายกระชังเลาะไปเรื่อยๆครับไล่ๆดูย้ำๆอันนี้ก็น่าจะมีวางขายในตลาดช่วงต้นปี 63 นะครับ ทางบริษัทแจ้งมาอย่างนั้นฮะโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วนะฮะ ปลาเนื้ออ่อนครับตัวแรก มาแล้วครับตัวนี้เนื้ออ่อนนะฮะ ว้าวไซส์สวยครับผม นี่นะครับกับแชทนะครับ เนื้ออ่อนแต้มแรกมาแล้วฮะ เย้ ล่องเรือนี่มีต่อไหมครับพี่เจมส์เคยตีไหมครับตีได้ใช่ไหมฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้วเดินมันได้
ตีอยู่พักใหญ่ครับ
ตรงนี้อยู่พักใหญ่เลย
จะเอาขึ้นได้ป่ะไม่รู้นะฮะ มีไซส์มีไซส์ เอา
เห็นตา
พันตัวครับพันตัว
พันตัวพันตัว ขึ้นไหนได้
เดี๋ยวได้ครับ
ทบทบทบ
สักอีกแป๊บนึงพี่อีกแป๊บนึงอ่ะ โหพันตัวหมดเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ไปแล้วตั้งตัวได้
ตั้งตัวได้มันไปเลย โอ้ข้างล่างข้างล่างกลัวมีไหม
ครับครับครับ มันยังพันหางอยู่นะเนี่ย
อ่า
มันกัดอยู่2ทีนะครับนี่ครั้งที่3
ค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่เจมส์ตกไปก็ได้ครับเดี๋ยวคว้าหางเอาได้พี่ ยอมแล้ว ไอ้เวน เข้าใต้กระชังพี่เจมส์ เอา เวรกรรมแล้วพี่เจมส์
จุ่มเลยจุ่มเลย จุ่มเลยระวังสีคอนะ ที่เขาช็อตหางลง
เดี๋ยวนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยตอนนี้น่าจะหลุดละ น่าจะหลุดจากหางมัน โอเค
ไอ้หลุดหางเนี่ยน่ากลัวแรง
<laughs> ใช่ครับตอนแรกผมนึกว่าเกี่ยวหางไปซ้ำครับ
มันหยุดแล้วมันก็พัน
ใช่ครับ
ได้
3-4 โลมีครับตัวนี้
4 โล4 โลน่าจะได้ตัวนี้
โอ้ยลงน้ำไป2 รอบนะอยู่กับพี่เจมส์กัดไป2 รอบไม่โดนรอบ3เรียบร้อยเลย
สายตื้อ
แต่ตื้อครับต้องตื้อหน่อยครับถ้ามีตัวแล้วอย่างเงี้ยมันมีกำลังใจนะ พี่เจมส์ตกก่อนก็ได้ครับตกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเผื่อมันมีหลายตัวพี่ผมว่าไม่น่าจะใช่ตัวเดียว
แสงไม่กลัว
แต่ไม่กลัวครับกลัวยุง
แสงไม่กลัว
<coughs> ฮะ เอ้าแสดงว่ามีอีกพี่มีอีก เชียงหวดไว้ ไม่ยอมง่ายๆนะฮะไม่ยอมง่ายๆนะครับ เคาะมั่งกอมั่งสลับกันครับ <coughs> โอ้ยเข้ามุมปากนะฮะตัวนี้ ไปอีกแล้ว ถ้าเป็น
จุงมาหน้านี้ได้ไหม
ได้พี่นี่จะยอมแล้ว ฟึบเย้ โอ้
ซ้ายมีซ้าย
มีซ้ายครับซ้ายสวยเลยตัวนี้
ขอหนึ่งลูกตัวนั้นนะ เฮ้ยพี่ลืมมาโทรศัพท์มา
<laughs> เดี๋ยว GoPro ถ่ายก็ได้ครับ <laughs> เรียบร้อยครับตัวนี้
4 โล 5 โลได้4 โลกว่า
4-5 โลได้ฮะ
5 โลน่าจะได้
โอ้นี่นะครับ วันนี้พี่เจมส์นะต้องขอบคุณพี่เจมส์ครับเป็น fishing guide ครับวันนี้ชี้เป้าฮะ มีอีกหลายตัวครับโอเค เดี๋ยวขอ ปลดปลาถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ อย่างนั้นน่ะ
มันกินท้ายนี่เมื่อก่อน
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยตกปุ๊บล่อเลย เฮ้ยผมตกใจเลย
ตกปั๊บเอาเลย ต่อป่ะ
ไม่ครับไม่ เหมือนเบี้ยวพี่เหมือนเบี้ยว โอ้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  โอ้โอ้
โอ้โอ้จะได้
เฮ้ยเทโพ
โห โอ้โห
ได้เล่นเบรกถูกครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
หลบไปอยู่ข้างในแล้วก็ตีข้างหลังนู้นนะครับทั้งหลาย ตีอยู่นาน
ลองต่อนะ
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ
แต่ตัวนี้น่าจะประมาณ2 โล
ใช่ไซส์2 โลได้ฮะ ตอนแรกมัน หน่วงๆมันนึกว่าเบี้ยวเลยซ้ำครับ
เห็นหางเห็นครีบแล้ว
ใช่ฮะ เอ๊ะพี่มันใช่2 โลไหมมันไม่ขึ้นเลยเว้ยพี่เจมส์
นั่นน่ะสิ
แต่เราก็ไม่ได้เห็นมันทั้งตัวด้วยนะ พี่เจมส์ระวังลื่นครับระวังลื่นนะครับ ฟึบ
โชว์หัวหน่อย โชว์หน่อยแต่มันทำไมไม่เห็นตัว
อ๋อ
เปรี้ยวดีแฮะไซส์นี้
แรงดีแล้วกันครับ
น้ำมันไหลด้วยมั้ง
ใช่ครับ
โลฝ่า
โลกว่าๆครับ แต่แรงดีมาก โอ้ไม่ยอมง่ายครับไม่ยอมง่าย นี่ครับ รบกวนหน่อยครับ ฟึบโอ้ ขอบคุณครับผม สายสวยครับนี่ฮะเทโพพิจิตรครับ
เทโพพิจิตร
เทโพแม่น้ำน่านพิจิตรนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เรามาตกปลาเทโพกันนะครับแม่น้ำน่านที่พิจิตรนะฮะหมายท้ายกระชังเหมือนเดิมครับแน่มีน้ำนูนแล้วนะฮะมีตัวแน่มีตัวแน่จะกินไหมจะเอาได้ไหมต้องรอดูอีกทีนะครับเหยื่อที่ใช้ครับแชทครับแชทแลบนะฮะ น้ำตื้นนะครับ5 เซนได้7 เซนได้ครับ นี่เรามาตก เทโพด้วยอุปกรณ์ UL นะครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว พูดอยู่ว่าทำไมมันเงียบโอ้โหเต็มปากเลยฮะ โหพี่เจมส์
ปากเลย
ตัวนี้ยอมง่ายนะครับอย่างเงี้ย
เอาหัวเข้าแล้วเอาปากเข้า
หางก็ได้ไปแล้ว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  ระวังครับระวังระวังพี่เจมส์ระวัง ซ้อนหางก็ได้ครับ <laughs> ไปแล้วตั้งตัวได้แล้ว <laughs> มันหลอกให้พี่เจมส์จับสวิง โหมันอยู่ลายนอกครับพี่
ไม่ยอม
วันนี้มันอยู่ลายนอกอะแล้วจริงๆ สวยเลย
เอาให้ยอมก่อนเอาให้ยอม
ได้ครับได้ครับ ยอมแล้วครับเนี่ย2 โลก็กว่า
3 โล
3 โลครับ มับ
ว่าแล้ว
<laughs> เวทกลับ
เวรกรรมต้องเอาหัวเข้าอย่างเดียวเลย หัวเข้าไม่ได้
เดี๋ยวออกพี่เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ขนาดไหวแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ระวังเข้า
ใช่ครับใช่
ติดอะไรวะเนี่ย
เหมือนติดนะพี่ สวิงเรามันน้อยด้วยใช่ไหม จะปางอยู่นะครับ ไปแล้วพี่ออกแล้วออกแล้ว ออกนี่ ไม่มาเลยครับ ยังดิ้นอยู่ครับ พี่รบกวนนะครับ ปลาอยู่นี่ป่ะพี่
ปลาอะไรอะ
ปลาหมู
เฮ้ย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  เฮ้ยตัวนั้น
พี่เห็นสายไหมเนี่ยมันอยู่เนี่ยครับเนี่ย ใต้ถังนะครับโดนละยังไม่โดนสายอีกมาพี่นี่แหละนี่แหละปลาออกไปแล้วปลาออกไปแล้ว เจมส์ครับพี่เจมส์ครับแป๊บนึง
ออกไปแล้วเหรอ
ออกแล้วพี่ออกแล้วออกแล้วปลาออกแล้ว พี่เจมส์อัดเลยเอาสวิงมา เดี๋ยวผม จัดการมันให้
แม่
ดีนะมันติดแค่ผักบุ้งครับ นี่ครับเสน่ห์ UL มันสนุกเนี่ยนะฮะ
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณครับอุตส่าห์เขี่ยออกให้ ตามสัก15 นาทีได้ครับ ไม่มีอาการเลยตอนแรกพอกินก็บึกเลย
เสน่ห์ UL วันนี้เรามาเทสหมายพิจิตร
วันนี้มาตี แถวพิจิตรนะฮะ แม่น้ำน่านท้ายกระชังครับ ลักษณะการกินก็เหมือนปลา ที่พิโลกเลยฮะเพราะมันเป็นแม่น้ำเส้นเดียวกันครับ ตีท้ายกระชังเหยื่อใช้เหมือนกันลักษณะการตีการสร้าง action กินทั้งปลากอและเคาะนะครับ ถนัดไหมครับด้ามมันสั้นไหมคันเนี้ย
ถนัดอยู่ถนัด
ไปแล้วครับไม่ยอมง่ายฮะตัวนี้
ตัวนี้มีเถียงครับ
น่าจะสักประมาณ2 โล 3 โลครับประมาณนะฮะประมาณด้วยกะด้วยสายตานะครับนี่นะฮะสวิงเตรียมมาครับ เมื่อเช้าได้ใช้ไปแล้วครับ1 ตัวนะฮะ <laughs>
ได้ใช้ได้ใช้
ไม่ยอมเข้าง่ายครับตัวนี้ เมื่อสักครู่ที่มันลอยครับเห็นแล้วว่ามันเต็มปากเลยครับ
ปล่อยเม็ดละปล่อยเม็ดละ
นี่นะฮะ
ยัง
<laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อย เฮ้
เฮ้ย
ย
สวยๆครับนี่ฮะ
สวยสวยสวย
ลาบาร่าแชทนะครับโอ้โหกลืนเลยครับตัวนี้
กลืนลงคอ
กลืนลงคอครับผม เฮ้ ขอบคุณครับ
โอเค
โดนแล้วครับ เจมโดนแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวนะได้ ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โอ้โหมันดิ้นเหลือเกิน ไม่หลุดไม่หลุดพี่ไม่หลุดนี่
เย้
นะฮะตีเลาะกระชังครับแชทนะครับ
แชทแชท
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยพี่มันทิ้งตัวอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยปลาอะไรวะ โอ้โหต่อพี่เจมส์ทำไงวะนะ มาพี่มาพี่ขึ้นมาโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยมีซ้ายนะพี่ โหจะเข้าต่อนะ โอเคขอบคุณครับ ใช่ใช่เข้าเบ็ดแต่ที่พี่ เหมือนในเบี้ยวไหมหรือเทโพ มันกดอย่างเดียวพี่ ครับ เดี๋ยวพี่เจ๊มาแล้วมาแล้ว ก่อนนะก่อนนะผลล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 ะ โอเค ไม่แน่ใจครับ ไม่ขึ้นเบี้ยว เชโด ทิ้งตัวอย่างเดียวเลยนะระวังนะครับ มับเข้าไปโอ้ยหลุดพอดีครับโอ้ยสุดยอดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาหล่อตลอด
โอ้โห เบี้ยวฮะหลุดพอดีครับ
หลุดพอดีด้วย
วันนี้เราได้เทโพมาช่วงเช้าได้มา2ตัวแล้วครับนี่นะวัตถุดิบเรา วันนี้เทโพแม่น้ำน่านนะ Catch and Cook ครับผมนู่นครับ กำลังชำแหละปลาอยู่นะฮะ นี่นะฮะวัตถุดิบเราหากันเองนะครับนี่เราจะทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราชูชี
ซูชินะฮะ
ชูชี
ซูชิพริกแกงตามมันเองนะครับ
พริกแกงตามกันเองน้ำคลุกคลิก
นู่นครับ น้ำคุกกี้ครับมะกรูดนะครับที่ปลายนิ้วนะเด็ดมาสักครู่เองนะครับ
ลงน้ำพริกมันจะได้เหลืองพร้อมน้ำพริกอีกทีนึง
นี่ครับ เติมน้ำตาลสักหน่อยครับ ใส่ปลาเทโพไปแล้วนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก2 กิโลกรัมนะฮะ ใส่พริกไปแล้วนะฮะนี่จะโรยที่หลังนะครับหรือจะใส่ไปเลยก็ได้
ยังจะใส่ชิ้นใหญ่ป่ะ
โรยใบมะกรูดนะครับ นะครับ ยอดกะเพรานะครับ กะเพราบ้านดอกกะเพรานะ จะเพิ่มความเผ็ดร้อนไปนะครับ ตรงนี้โอ้โห มีคนทำซีดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวตักข้าวรอเลยครับพร้อมน้ำปลาเหยาะนะฮะ
<laughs> แล้วก็นี่เลย
นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ตักใส่ถ้วยนะฮะ
เนื้อเน้น
โอ้ย
ๆแกงราดหน่อยๆ
นี่นะครับพี่แกงฝีมือแม่ตำนะฮะเอาความจริงนะครับ ร้อนนะพี่
เนื้อหวานเจี๊ยบ
โอเคครับ Catch and Cook นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวตากล้องจะหม่ำข้าวแล้วฮะ